สวัสดีคุณดูทุกคนกันด้วยนะครับผมพบกับผมเช่นเคยนะครับ GuyPlaza นัก cast เกมที่มีสาระที่สุดเท่าที่เคยมีมา ในเกมนี้ผมก็จะเล่นเป็นคิวกอนเนาะผมจะเล่นเป็น2เกมเลยนะ จะให้ดูว่าตัวละครมันเก่งแค่ฮีโร่ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ มันจะเก่งกับป้อมอย่างเดียวนะ กับฮีโร่ด้วยกันก็คือแบบไม่เก่งนะ ค่อนข้างที่จะแบบไก่กาปลากระป๋องมากเลยนะ มากๆเลยนะ ผมจะให้ดูนะ อาจจะแหลกๆนิดหน่อยนะ ต้องขออภัยด้วยนะครับผม โอ้ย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 ยังไง โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาดิครับ เกมนี้ชนเลนกับสกัดนะครับผม ถ้าเงินเท่ากันเนี่ย ตัวเราค่อนข้างที่จะสูสีกับสกัดนะ ความแรงในการโจมตีพอๆกันเลยนะ ไม่แตกต่างกันมากนะ ถือว่าเกมนี้ค่อนข้างที่จะสูสีอยู่นะ ยังไง เกมนี้ผมหยิบเป็นสปรินต์มานะ เล่นปลาไหลผมว่าเล่นเป็นสปรินต์น่าจะเหมาะที่สุดนะ ถ้าเล่นเป็นอย่างอื่น spell ที่ว่าเป็น flicker หรือหัวร้อนหรือจะเป็นล้างก็แล้วแต่ ผมมองว่าไม่เหมาะเลยนะ ผมมองว่าเล่นปลาไหลต้องเล่นเป็น spell sprint แล้วก็ spell weak นะ ผมว่าน่าจะเหมาะสุดแล้ว เอาไว้แบบไล่อะไรอย่างงี้ไง แล้วก็ spell weak เอาไว้ปิดป้อมไง โอ้ย สกัดตีผมเจ็บอยู่นะ เอาเรื่องอยู่ โอ้ยังไง มาวัดกัน1-1ไหมล่ะ อันตีผมก็มี ยังไง ยังไง มาดิครับ โอ้ย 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 จะโดนลัดไหมนะ โดนลัดไหมนะ ไม่โดนว่ะ โอ้ย เรียบร้อยแรงอยู่นะ เดี๋ยวต้องเจอดีนะสกัด เรียบร้อย เก็บเลือดหลังป้อมผมไปด้วย ขึ้นมาช่วยเลนบนก่อนนะ เรียบร้อย หน้าแหกไหม หน้าแหกกันไปผม โอ้ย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  ต้อง warp นะ ถ้า 1-1 ไม่น่าจะชนะนะ ulti เราไม่มีนะ ถ้าเราสกัดน่าจะเป็น ulti นะ ตอนนี้เงินเราน้อยกว่าสกัด 200 นะ ก็แตกต่างกันไม่เยอะนะ ถ้าจะชนะสกัดได้คือเงินเราต้องมากกว่านะ เกมแนว MOBA ที่สำคัญมากกว่า skill play นั่นคือการหาตังค์นะ ยังไง โอ้ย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  แล้ว skill หนึ่งผมมานะ โอ้ย ทำไมสกัดหลบผมได้2รอบอ่ะ skill หนึ่ง skill เคลื่อนที่ผมเหมือนจะไวกว่าสกัดเยอะเลยนะ แต่สกัดก็ยังหลบผมได้อ่ะ คิดดูเถอะทุกคน ตัวมันอ่อนขนาดไหน buff มาผมว่าตัวมันก็ไม่ได้เก่งนะ ก็ยังอ่อนเหมือนเดิมนะ ยังไง เอาขาป้อมไปดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ถึงจะเก็บ stack กับป้อมกับ creep ได้ก็เหอะ เหมือนว่าเรามี item หนึ่ง item นะ ถ้าเกิดเราเก็บได้แบบอยู่ที่หลักร้อยนะ เราจะได้ item โจมตีนะ ก็ดีนะ ช่วยทำให้คิวกอสมีความแรงที่แรงขึ้น แต่ถ้าเกิดอยากปรับตัวมันให้มันเก่งอย่างเงี้ย ผมมองว่ามา buff ที่ skill ซะมากกว่า อย่างเช่น skill 2ตีแล้วติด stun นะ ที่ตัวมันอ่อน เพราะว่าตัวมันค่อนข้างที่จะแบบไล่ตัวอื่นค่อนข้างที่จะยากนะ ถ้า skill 2มันตีแล้วมันเป็นการขัดอย่างเงี้ย ผมมองว่าค่อนข้างที่จะดีเลยนะ แต่ skill 1ของคิวกอสมันเป็นการ slow ก็จริงแต่เป็นการ slow ที่ค่อนข้างที่จะน้อยนะ คือเอาจริงโดนคิวกอส slow ด้วย skill 1ยังไงผมมองว่ามันก็ยังวิ่งได้อยู่ดีนะ ยังไง โอ้โห สกัดยังไม่กล้าสู้นะ ตอนนี้เรา 1-1 กับสกัดไหวนะ โอ้โห skill 1ไม่มานะ จริงๆอยากเอาคาป้อมนะ แต่ผมมองว่าคิวกอสความแรงมัน ผมว่าแรงแล้วนะ ปรับที่ skill นะ ถึงตัวมันจะเก่งนะ skill 2ตีแล้วแบบติด stun อย่างเงี้ย ทำให้แบบไล่ง่ายนะ ไล่คิวง่ายๆอย่างเงี้ย ผมมองว่าได้นะ แต่ถ้าเกิด buff มาแบบเนี้ยผมมองว่ามันก็ยังเล่นยากเหมือนเดิม แต่เพียงแต่ว่าความแรงมันจะแรงขึ้น ซึ่งคิวกอสผมมองว่ามันก็แรงอยู่แล้วนะ มันก็ไม่ได้โจมตีเบานะ แต่เพียงแต่ว่าตัวมันไล่ตัวอื่นยาก คือ GM buff มาคือ GM ไม่รู้ไง ไม่ได้ลงมาเล่นเองไง โอ้ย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 แทนที่ GM แบบน่าจะศึกษาเกมมานิดนึง ในการที่จะแบบ buff เบิร์ฟตัวละครอะไรอย่างเงี้ย คือ GM ไม่ได้ศึกษาเลยไง โอ้ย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 ปรับเรียบร้อยนะ แหกกันไปผม โอ้ยโอ้ยโอ้ยแต่ตัวมันตีป้อมเร็วสุดในเกมนะ ไวฝ่าโอเมนอีกนะ ไวสุดในเกมแล้วผมว่า แต่ skill 2คิวก็ค่อนข้างที่จะดูดเลือดน้อยนะ เมื่อก่อนจะเป็นการดูดเลือดที่ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะ แต่ตอนนี้แบบโดน nerf มาค่อนข้างที่จะหนักนะ ยุคนี้เรียกว่าเล่นยากนะ ต่อให้จะแบบ buff damage มาก็จริงนะ แต่ก็ยังเล่นยากอยู่ นี่ผมยัง kill ได้2 kill เลยนะ นี่ถ้าผมเล่นเป็นตัวอื่นอย่างฟอเรนติโนนี่น่าจะ kill ได้สัก100 kill แล้วนะ ไม่ได้โม้นะ แต่นี่เป็นคิวก้อนไง เป็นปลาไหลนาไง ผมจะเอาของกัน1 item นะออกเป็นทอยแล้วกันเนาะ ได้ลด cooldown เล่นคิวก้อนต้องออกเป็นเซตลด cooldown แล้วก็เซตตีไวแค่นี้แหละ เอื้อเอื้อเอื้อว้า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  เข้าถึงตัวละครนะ ยังไง สกัดมาดิครับกดติว้าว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 โอ้โหเรียบร้อยยังไงไหลต่อแล้วไหลหน้าไหลต่อว้าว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 
An ally has been defeated.
ไอ้อ้วนรอดไปได้ว่ะ ไอ้อ้วนรอดไปได้นะ ยังไง ว้าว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 เอาโหทีมตรงข้ามถึงกับต้องกดยอมแพ้ เจอปลาไหลนาพลังของข้าไป เดี๋ยวผมต่ออีกสักเกมแล้วกันนะผม เกมนี้รู้สึกว่าคิวก็อตยังไม่มีพลังเต็มที่เลยนะ บอกแล้วตัวมันอ่อนจริงนะ ถือว่าเรายังคิวน้อยมากเลยนะ ถ้าเราเล่นเป็นอันเลนฟอเรนติโนเออร์เล่าอะไรอย่างเงี้ย ตัวมันอาจจะแบบไล่คิวได้ดีกว่านะ นี่แค่4คิวเองนะ นี่ขนาดการเงินผมค่อนข้างที่จะแบบอันดับหนึ่งนะ มาเกมที่2กันเลยนะครับผม ไอเทมผมก็จะออกเป็น เซตที่เรียกว่า soft turf เขาออกกันเลยนะ ออกของการสักหนึ่งชิ้นนะไปออก damage หมด ผมมองว่ามันก็เล่นยากอยู่ เราไม่ได้มีของการที่จะแบบไปรับ damage ก่อนเข้า fight อะไรเงี้ย มันเป็นตัวคุกวงในด้วยไง เกมนี้เราเจอเป็นคิวเลนตัวเราค่อนข้างได้เปรียบกว่าคิวเลนเยอะนะเนื่องจากเราเป็น fighter คิวเลนเป็น assassin ตัวค่อนข้างที่จะบางเนาะแล้วเขาออกของกันไม่ได้ด้วยคิวเลน ที่เล่นคิวเลนต้องออกเป็นของ damage อย่างเดียวนะอย่างผมพอบิวเป็นของกันได้อยู่ ยังไงคิวเลนเนี่ยวัดกัน1-1คิวเลนก็ trade สู้ไม่ได้นะ นี่ขนาดตัวผม late นะ ยังไง โอ้คิวเลนไม่กล้าสู้เลยวะ คิวเลนตัวมันไม่มีตีดูดเลือดด้วยเนาะ ตัวผมมีก็เลยแบบ trade ได้ แต่ถ้าวง fight จริงๆผมว่าคิวเลนได้เปรียบนะแต่ถ้า trade 1-1เนี้ยผมได้เปรียบโอ้ยังไงว้าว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 เหลี่ยมจะกด execute นี่มันเป็นคิวเลนศิลานครหรือเปล่า ดูลงศิลาเยอะไปโอ้ย ก็เลยหยิบเป็นคิวเลน execute มาเดี๋ยวเจอคิวกอส GuyPlaza สปิน ยังไง เรียบร้อยหน้าแหกกันไป
Defeated an enemy.
ผมว่า1-1กับบัตผมไม่น่าไหววะ บัต damage มันสุดกว่านะ คิวเลนไม่มาเติมอะเอาจริงเขาต้องมาเติมนะเล่น offlane ต้องมาเติมเพื่อนช่วงต้นเกมนะ แต่นี่ไม่มาเลย ยืนทำอะไรอยู่ ดูเขาง่ายดี โอ้ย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  รีก่อนนะโอ้ยยังไง เดี๋ยว จริงๆผมจัดขาป้อมนะคิวเลนกับป้อมนี่ไปด้วยกันได้เลยนะ แต่ผมแบบไม่เสี่ยงดีกว่านะไม่ใช่เรียกว่าไม่เสี่ยงนะเรียกว่าเดี๋ยวถ้าผมตีจริงแล้วผมจะโดน GM แบนนะเนื่องจากโหดเกินนะจัดในป้อมอย่างเงี้ย ว้าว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 
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
ว้าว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 
Your team has destroyed a tower.
ว้าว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  ข้าคือคิวกอด ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภี แต่อ่อนสุดในเกม คิวเลนเขาก็ไม่กล้าเทกับผมตรงๆนะ เขากลัวเขาหลับนะ ยังไง เรียบร้อย ว้าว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  ว้าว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 
An ally has been
ไม่มี ulti นะช็อตนี้
Double kill. Aced.
ว้าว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 อ้าวอ้าวอ้าวว้าว
Your team has destroyed.
แวนค่อนข้างที่จะจัดจ้านนะ เดี๋ยวต้องเจอนะ ต้องเจอของจริง แล้วผมไม่มี skill หนึ่งไง เข้าไม่ได้ช็อตนี้
Has been destroyed.
เล่นคิวก่อนมันก็เล่นสนุกอยู่นะ ถ้าเกิดมันได้ตีฟรีนะ แต่ถ้าตัวมันแบบโดนตีหรือแบบไม่เกิดอย่างเงี้ย เออ โดนกดยับนะ
Destroyed a tower.
จริงๆ ออกเป็นกรงเล็บตีไวอาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะ ออกเป็นดาบใหม่ก็ได้นะ ได้ลด cooldown ด้วย
Destroyed a tower.
เพราะถ้าออกเป็นกรงเล็บอย่างเงี้ยเราได้อัตราคีแต่เราได้ความเร็วแต่เราไม่ได้ความแรงนะ
An enemy has been defeated. An ally has been
จบได้ไหมเนี่ย โอ้ย แล้วเจอบัตเตอร์ไฟสไลด์ยังไง ว้าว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 
Ally has been defeated. Enemy double kill.
ปับปับว้าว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 
Has been defeated.
เรียบร้อยหน้าแหกกันไปผมว้าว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 เรียบร้อย
Defeated. An enemy has been
เฮ้ยผมไม่ได้จะตีป้อมตีเอาคนก่อน เอาคนให้คุ้มโอ้โห เพื่อนปล่อยให้ผมได้คิวบ้าง เพื่อนไม่ปล่อยให้ผมได้คิวเลย ไปเนาะก็อยู่ใน rank Commander 2เนาะอาจจะแบบไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นะ เดี๋ยวแบบรอบหน้าผมจะเล่นใน rank Con บ้างนะ เดี๋ยวจะมีคนดูหาว่าโอ้โห ผมนี่ตบไก่นะ จริงๆไม่ใช่นะ rank Commander 2ก็ตึงเหมือนกันนะ อัดไว้นานแล้วแต่ยังไม่ได้ลงนะ ก็ได้ลงแล้วเนาะวันนี้ damage ที่ทำไปก็ค่อนข้างที่จะน้อยมาก ไว้เจอกันคลิปหน้านะทุกคน